สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะพาทุกท่านมาพบกับร้านไอศครีมตัก dii PARTY พบกับไอศครีมเนื้อเนียนนุ่ม ทานพร้อมผลไม้สดหลากหลายรสชาติ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับร้านไอศครีมตัก dii PARTY กันเลยค่ะ
วิสัยทัศน์ ส่งมอบความสุขจากความอร่อยผ่านรูปแบบการบริการเซลฟ์เซอร์วิส พันธกิจ มุ่งสร้างความผูกพัน ความสุขด้วยไอศกรีมเพื่อสุขภาพที่เปี่ยมด้วยมาตรฐาน มีความหลากหลาย ตรงใจผู้บริโภค เป้าหมายนะคะ มี สอง ระยะ หนึ่ง ระยะสั้น สร้างการรับรู้ตราสินค้าและภาพลักษณ์ที่ดี พร้อมการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าเมื่อมาใช้บริการที่ตัก dii PARTY สร้างยอดขายไอศกรีมโยเกิร์ตตัก dii PARTY ให้เติบโตด้วยยอดขายไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ถ้วยต่อวัน ระยะยาว รักษาธุรกิจให้มีการแข่งขันต่อไปในระยะยาวได้ และการเพิ่มกำไรให้กับกิจการ ระยะเวลาคืนทุนภายใน สอง ปี และจะต้องมีมูลค่าปัจจุบันสุทธิของกิจการมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ตัก dii PARTY มีส่วนแบ่งการตลาดร้อยละ เจ็ดสิบ ของตลาดไอศกรีมโยเกิร์ตในเขตสถาบัน รูปแบบการประกอบธุรกิจของบริษัทนะคะ หนึ่ง กลยุทธ์ระดับองค์กร ใช้กลยุทธ์การเจริญเติบโตที่มุ่งด้านความเชี่ยวชาญ โดยมุ่งที่จะขยายการดำเนินงานเพื่อให้ธุรกิจเจริญเติบโตยิ่งขึ้น กลยุทธ์ระดับหน่วยธุรกิจ เน้นด้านการสร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง เพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงการแข่งขันเหนือคู่แข่ง และยังเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้า ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของร้านตัก dii PARTY ให้ได้มากที่สุด ร้านตัก dii PARTY จะสร้างความแตกต่างโดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้ผู้บริโภครับรู้ได้ว่าไอศกรีมโยเกิร์ตของร้านเราแตกต่างจากคู่แข่ง กลยุทธ์ด้านการตลาด หนึ่ง การวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์และบริการสำหรับผู้ที่ชื่นชอบไอศกรีมโยเกิร์ตด้วยรูปแบบบริการเซลฟ์เซอร์วิส ลูกค้าสามารถสร้างสรรค์ไอศกรีมโดยการเลือกท็อปปิ้งที่หลากหลายมากกว่า ยี่สิบ ชนิด ได้ด้วยตนเอง หรือเลือกสั่งตามเมนูของทางร้าน โดยทางร้านเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสรสชาติไอศกรีมโยเกิร์ตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีรสชาติกลมกล่อม สอง การสื่อสารตรายี่ห้อ มีทั้งผ่านตัวสินค้าและบริการที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัก dii PARTY หรือจะผ่านบรรจุภัณฑ์ กระดาษเช็ดปาก ช้อน ผ่านหน้าร้านและการตกแต่งร้าน หรือจะผ่านพนักงานขาย กลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ ไอศกรีมโยเกิร์ตภายใต้แบรนด์ตักดิ PARTY เป็นไอศกรีมที่ผสมผสานทั้งความหวาน ความเปรี้ยวของโยเกิร์ตแท้ไว้อย่างลงตัว ซึ่งมีการพัฒนารสชาติให้ถูกปากผู้บริโภค โดยจะมีไอศกรีมโยเกิร์ตแบบธรรมชาติ และไอศกรีมโยเกิร์ตผสมผลไม้สด เพื่อให้ผู้บริโภคมีทางเลือกและไม่รู้สึกจำเจ กลยุทธ์ด้านการส่งเสริมการตลาดของร้านเรา หนึ่ง แจกแผ่นพับ สอง โปสเตอร์ สาม โซเชียลเน็ตเวิร์ก วิเคราะห์โดย Five Force Model หนึ่ง ภัยคุกคามจากคู่แข่งภายในธุรกิจเดียวกันต่ำค่ะ เนื่องจากบริเวณภายในคณะวิศวกรรมศาสตร์ มีร้านขนมหวานน้อย จึงทำให้มีคู่แข่งไม่มาก สอง ภัยคุกคามจากคู่แข่งรายใหม่ที่เกิดขึ้น ต่ำค่ะ เนื่องจากบริเวณที่ตั้งร้าน คือคณะวิศวกรรมศาสตร์ ทำให้มีกฎระเบียบในการตั้งร้าน จึงจะทำให้คู่แข่งรายใหม่เข้ามาได้ยาก สาม ภัยคุกคามจากอำนาจการต่อรองของผู้ป้อนวัตถุดิบ ต่ำค่ะ เนื่องจากที่ตั้งร้านอยู่ใกล้กับแหล่งวัตถุดิบ จึงทำให้ไม่มีผลต่อการขนส่งวัตถุดิบ สี่ ภัยคุกคามจากอำนาจต่อรองของผู้ซื้อ สูงค่ะ เนื่องจากผู้บริโภคส่วนใหญ่เป็นเพศชาย จึงทำให้ไม่ค่อยสนใจการบริโภคของหวาน ห้า ภัยคุกคามจากสินค้าทดแทน สูงค่ะ เนื่องจากภายในคณะวิศวกรรมศาสตร์ มีร้านขนมหวานให้เลือกบริโภคจำนวนมาก และมีราคาต่ำกว่าไอศกรีมโยเกิร์ต ต่อมาเป็นการวิเคราะห์ สวอต ของร้านตักดิ PARTY หนึ่ง จุดแข็ง วัตถุดิบที่เลือกใช้ในการผลิตไอศกรีมโยเกิร์ตเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ส่วนท็อปปิ้งทางร้านเลือกใช้จะเน้นความสดใหม่และคุณภาพดี การตกแต่งร้านเน้นความเป็นธรรมชาติ ผู้บริโภคได้สัมผัสกับบรรยากาศสบาย ที่ทำให้ผู้บริโภครู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข ลูกค้าสามารถเลือกทำการกดไอศกรีมและตกแต่งได้ด้วยตนเอง สอง จุดอ่อน ข้อจำกัดในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ทำให้เสียเปรียบคู่แข่งรายใหญ่ที่มีเงินทุนหมุนเวียนสูง เป็นร้านไอศกรีมเปิดใหม่ที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก ขาดประสบการณ์ในการทำธุรกิจ ทำให้เกิดความเสียเปรียบคู่แข่งที่อยู่ในธุรกิจนี้มาก่อน สาม โอกาส สภาพอากาศของประเทศไทย จากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวตลอดทั้งปี ส่งผลดีต่อธุรกิจไอศกรีม เนื่องจากอากาศร้อน ทำให้มีปริมาณการบริโภคไอศกรีมสูงตลอดปี กระแสรักสุขภาพ คนไทยเริ่มหันมาสนใจอาหารสุขภาพ ทำให้ไอศกรีมโยเกิร์ตได้รับความนิยมจากผู้บริโภคมาก เนื่องจากเป็นไอศกรีมที่มีไขมันต่ำ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ดูแลสุขภาพ อุปสรรค สร้างความได้เปรียบของผู้ประกอบการที่เข้ามาในตลาดก่อน จะมีจำนวนเงินทุนหมุนเวียนมากพอที่จะตอบโต้คู่แข่งรายใหม่ๆที่เข้ามาในตลาดไอศกรีม จำนวนคู่แข่งในตลาดไอศกรีมพรีเมียมมีจำนวนมากที่เข้ามาทำตลาด และเปิดร้านไอศกรีมด้วยความที่คู่แข่งหลายๆรายอยู่ในตลาดนี้มานาน และเป็นที่ยอมรับทั้งในเรื่องคุณภาพและบริการ ส่งผลให้เกิดความภักดีต่อแบรนด์เป็นอย่างมาก ต่อมาเป็นการวิเคราะห์ภาพรวมของธุรกิจ โดยใช้ Town Matrix โอ เอส คือเน้นการทำการตลาดเพื่อสร้างยี่ห้อให้ผู้บริโภค กลุ่มเป้าหมาย ได้รับรู้โดยเน้นจุดเด่นที่ไอศกรีมโยเกิร์ต และบริการที่แตกต่างจากคู่แข่ง รวมถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ โอ ดับเบิลยู คือใช้โอกาสเหล่านี้ในการทำการตลาดเพื่อทำให้ลูกค้ารู้จักและจดจำ โดยทำการตลาดกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายโดยตรง ที เอส คือ สร้างการรับรู้แบรนด์เพื่อให้เกิดทดลองบริโภคและบริโภคเป็นประจำ จนเกิดความภักดีต่อยี่ห้อ และทำให้เกิดการแพร่กระจาย ด้วยวิธีการให้ผู้บริโภคแนะนำต่อ ที ดับเบิลยู คือข้อจำกัดทางการเงินที่ต้องการหาแหล่งเงินทุนสำรอง ไว้เผื่อในกรณีฉุกเฉิน ลดความเสียเปรียบในการเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ โดยเน้นที่รูปแบบบริการที่แตกต่าง และผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น